ตรงนู้นต่อจากเขียวชมพู ชมพูไปโน่น สีเขียวนั่งลง คนเร็วสีม่วงมานี่หนึ่งคน มาหมดทุกคนเลยมาหมดทุกคนเลย สีเขียวไปทางโน้น ชายหญิงรวมกันเลยชายหญิงรวมกันเลย เชือกจะขาดไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งจับเชือก
อย่าเพิ่งจับเชือก เชือกจะขาดไหมเนี่ยแบ่งไหมเนี่ย มาหมดเลยมาหมดเลย มาหมดเลยมาหมดเลยรวมกันเลยรวมกันเลย อ่ะโฟร์ไม่แข่งกับเขาเหรอ โบ๊ท ไม่เล่นเหรออยู่สีชมพูเหรอโปรด อ่ะแล้วไม่ลงมาล่ะ เมินอีกแล้ว เมินอีกแล้วอย่าเพิ่งจับเชือก อย่าเพิ่งจับเชือก วันนี้มาสามสองอันนี้เท่าไหร่มาเท่าไหร่วันนี้ ยี่สิบเก้า สามสามสิบสองกับยี่สิบเก้าสู้กันดู สามสิบเหรอ เอายกห้องเลยเราใส่กันจับเชือกอย่าเพิ่งดึงจับเฉยๆจับเฉยๆอ่าพร้อม one two ดึงเอาแล้วครับเอาแล้วครับสีเขียวสีเขียวสีม่วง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 สีเขียว โอ้โหเอาเปลี่ยนแดน เปลี่ยนแดนสีม่วง สีม่วงมาอยู่ฝั่งนี้บ้างสลับกันสีเขียวมาอยู่ฝั่งโน้น สีเขียวมาอยู่ฝั่งโน้นสลับสลับสลับ สามอ่าพร้อมแล้วจับเชือก อย่าเพิ่งดึงนะอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง one two ดึงเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับสีเขียวสีม่วงสีเขียวสีม่วง โอ้โห ไม่อยู่ อ่าสีเขียว สี อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรสะบัดมือไปเจ็บมือสะบัดมือไปเจ็บมือสะบัดมือไปเจ็บมือสะบัดมือสะบัดมือ สีเขียวนั่งรอสีเขียวนั่งรอเชือกขาดขอรอบชิงรอบเดียวเลยเดี๋ยวเชือกขาดเดี๋ยวเชือกขาด มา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 ถึงรอบชิงเลย อย่าเพิ่งตัดเชือกสีแดงอย่าเพิ่งตัดเชือก อย่าเพิ่งตัดเชื ปล่อยเชือกก่อนปล่อยเชือกก่อน อ่า มาดูครับใครจะเป็นเจ้าชักเย่อระดับชั้นป .ห้า รอบเดียวนะขอเชือกก่อนขอรอบเดียวรู้ผลเลยพร้อม เอาเอา สีเขียว อ่าที่สองสีแดงที่สามสีม่วงที่สี่สีชมพู อ่าพักดื่มน้ำดื่มท่าเดี๋ยวค่อยกลับ ว่าพรุ่งนี้ไม่มาโรงเรียน วันนี้มาแข่งชักเย่อมา พรุ่งนี้เชื่อผมไหมว่าโปรดไม่มาโรงเรียนพรุ่งนี้บอกว่าปวดหัวเชื่อไหมเออถ้ามีกีฬาที่แกเป็นอะไรผมเต้น โปรดเงินโปรดเงิน